สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำแนวทางลาวพัฒนาครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง มาคำนวณให้ท่านได้รับชมครับสำหรับงวดประจำวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวมาดูแนวทางก่อนครับว่าการคำนวณเป็นแบบไหน ก็ย้อนให้ดูก่อนครับ เพื่อให้ ได้รู้ว่าเอาตัวไหนมาคำนวณ ผมจะเริ่มจากงวดนี้ครับงวดวันที่สิบสองเพื่อมาหางวดออกวันที่สิบสี่ เริ่มจากงวดนี้ครับผมจะใช้เลขหนึ่ง และก็เลขเจ็ด เอาสองตัวนี้บวกรวมกันครับหนึ่งเจ็ดได้แปด นับเพิ่มครับ ก็จะมีเลขอยู่สี่ตัว แล้วก็จะจับคู่ให้ ก็จะมาเริ่มจากหนึ่งตรงนี้ครับ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า แล้วก็เก้าแปด สูตรสูตรนี้นี่ ผมจะจับให้แค่สามคู่ครับแต่ว่าท่านต้องไปกลับตัวเลขเอา อย่าลืมกลับตัวเลขนะครับแต่หลักๆผมจะจับให้สามคู่ เราคำนวณงวดนี้มาดูงวดนี้ครับเขาออก วันที่ สิบสี่ทับสิบเอ็ด เลขออกที่เก้าแปดเจ็ดเจ็ดครับ ได้คู่หนึ่งครับเก้าแปดตรงนี้ สี่ตัวนี้เขาจะมาคู่หนึ่งครับ เขาจะมีสองตัว อยู่คู่หนึ่ง ก็เข้าไปที่เก้าแปดตรงนี้ อันนี้งวดวันที่ สิบสี่ ทับสิบเอ็ด ทับหกแปด เราคำนวณต่อครับ งวดที่ออกเก้าแปดเจ็ดเจ็ดก็จะเอาเลขเจ็ดกับเลขหกนี่ครับ ได้สาม สี่ ห้าแล้วก็หก จับคู่ครับผมจะเริ่มจากหกห้าตรงนี้ ห้าสี่ แล้วก็สี่สาม เราคำนวณงวด สิบสี่ทับสิบเอ็ด เลข ถัดมาครับ สิบเจ็ด ทับสิบเอ็ด เลขออก สี่ห้าเจ็ดเก้า ครับ ก็เข้า สี่ห้า สองตัวเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ให้กลับ นี่ครับ บางครั้งผมอยากให้ท่าน กลับตัวเลขด้วยครับ เวลามันออกมาแล้วมันเสียดาย ต่อไปครับ ก็จะเอางวดนี้ครับที่ออก สี่ห้าเจ็ดเก้า ก็คือเลขเก้ากับเลขสาม เก้าสามได้สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เก้าแปดครับ มาสองตัวล่าง สูตรนี้รู้สึกว่า จะเป็นเลขล่างครับ นี่เข้ามาสองตัวล่างสองงวดติดแล้ว เดี๋ยวมาดูงวดนี้ครับ งวดวันพุธที่ผ่านมา ก็จะจับห้าสี่ก่อนครับ สี่สาม แล้วก็สามสอง ผลวันพุธที่ผ่านมาครับ เลขออกสี่สามสองสอง ก็เข้าไปที่สี่สาม สองตัวล่างอีกครับ ดูเหมือนว่าสูตรนี้จะมาสองตัวล่างตลอด สามงวดติดครับ สี่สาม งวดที่สิบเก้า ทับสิบเอ็ด ทับ หกแปด เดี๋ยวเรามาดูวันศุกร์ครับ วันศุกร์ ก็จะเอาเลขสองกับเลขห้านะครับ สองกับห้า เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ เลขสี่ตัวเหมือนเดิมครับ ก็จะเริ่มจากศูนย์ตรงนี้ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แล้วก็แปด เจ็ด ก็มีสามคู่สามชุดเหมือนเดิมครับสำหรับสูตรสูตรนี้ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทับ สิบเอ็ด ทับหกแปด ก็ดูสูตรนี้แล้วรู้สึกว่า เลขจะมาสองตัวล่างตลอดครับ สำหรับสูตรสูตรนี้ ตรงนี้ก็มา เก้าแปด มาล่าง ตรงนี้มา สี่ห้า ก็มาเลขล่างอีก แล้วก็ตรงนี้ สี่สาม ก็มาล่างอีกครับ เดี๋ยวมันลุ้นงวดนี้ครับ ถ้ามาอีกในนี้ก็จะมีคู่ชุดของเขาอยู่คู่หนึ่งครับ นอกจาก ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด เจ็ด แล้วก็ ถ้าท่านชอบตัวไหนท่านก็ลองจับดูครับ แต่ที่ผมจับตามสูตรแบบนี้ก็จะมาแบบนี้ สำหรับสูตรสูตรนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับลาวพัฒนา แนวทางใหม่สูตรนี้ครับ ก็ ไม่แน่ครับวันศุกร์นี้ อาจจะมาสักคู่หนึ่งก็ได้สำหรับลาวพัฒนาแนวใหม่แนวนี้ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมขอให้ทุกท่านครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา แนวทางใหม่สูตรนี้ครับ ขอบคุณครับ